เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แน่วแน่การแปลงร่างสมบูรณ์จึงบังเกิดขึ้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาค Savers นะครับผมวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของการแปลงร่างสมบูรณ์ในภาค Savers มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับภาค Savers ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มีเรื่องของการแปลงร่างสมบูรณ์นะครับภาค 2 เราจะได้เห็นว่าอาร์เมอร์แปลงร่างเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาค Frontier เราจะได้เห็นเป็น Spirit Evolution แต่เรื่องการแปลงร่างสมบูรณ์เนี่ยเราจะได้เห็นในภาค 1 ภาค 3 แล้วก็ภาค Savers ที่เป็นภาค 5 นี้นะครับซึ่งเรื่องราวการแปลงร่างสมบูรณ์ของแต่ละภาคผมก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับก็คือภาค1เนี่ยจะเป็นเรื่องของตราสัญลักษณ์ถ้าเป็นภาค Tamer เนี่ยจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของดิจิมอนที่เชื่อมกับ Tamer แล้วก็การแปลงร่างในภาคของภาค Savers ครับภาค Savers นะครับคอนเซปต์ของดิจิมอนกับมนุษย์คือดิจิมอนตอบรับกับความรู้สึกของมนุษย์มนุษย์มีความรู้สึกที่ไปในทางบวกหรือไปในทางลบแต่อย่างใดเนี่ยดิจิมอนตัวนั้นจะมีการตอบสนองแล้วก็มีการปรากฏตัวขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปหรือก็คือการวิวัฒนาการร่างไปในรูปแบบของความรู้สึกของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้ดิจิโซก็คือความรู้สึกของมนุษย์ที่ต้องการที่จะให้ดิจิมอนมีการวิวัฒนาการมากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นร่างสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันต้องใช้ดิจิโซจำนวนมหาศาลพอต้องใช้ดิจิโซจำนวนมหาศาลปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึกที่มันมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่แล้วก็แข็งแกร่งถ้าเกิดว่าเป็นร่างตัวเต็มวัยอย่างพวก Geo Greymon พวกเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบต้องการต่อสู้ต้องการเอาชนะต้องการทำภารกิจอย่างเดียวแต่ว่าพอเป็นร่างสมบูรณ์ปุ๊บมันต้องใช้ความรู้สึกที่เยอะยิ่งกว่านั้นวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับตัวละคร5ตัวที่เขาสามารถทำให้ดิจิมอนของเขากลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้ซึ่งก็จะมี4ตัวเป็นตัวหลักเนาะแล้วก็จะมีของจิกะที่เป็นน้องสาวของมาซารุด้วยนะครับน้องคนนี้เขาก็มีการใช้ดิจิโซที่จะทำให้ดิจิมอนของเขาเนี่ยสามารถกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้เหมือนกันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวการแปลงร่างสมบูรณ์ของพวกเขาทั้ง5คนนี้จะเป็นอย่างไรก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมเริ่มจากพระเอกของเราก่อนไดมงมาซารุกับอากุมอนนะครับเขาสามารถกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้ยังไงก็คือเรื่องราวเกิดตอนที่จิกะได้เจอกับปิโยมอนเป็นครั้งแรกจิกะเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่กับปิโยมอนแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าองค์กรแดดเนี่ยเขาไม่ให้แบบมนุษย์อยู่กับดิจิมอนต้องมีการเก็บกวาดเก็บล้างให้ดิจิมอนเนี่ยกลับไปยังโลก digital world แล้วปิโยมอนเนี่ยเมื่อเขาต้องการที่จะอยู่กับจิกะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะเป็นไปได้แล้วใช่ไหมเขาก็เลยต้องตัดสินใจที่จะโอเคก็อยู่กับจิกะไม่ได้ก็ยอมรับไปแต่ว่ามาซารุเองเนี่ยก็เข้าใจน้องสาวนะครับอยากจะให้น้องสาวเนี่ยได้อยู่กับดิจิมอนของเขาเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเวลาที่เขาได้อยู่กับอากุมอนเนี่ยเขาก็มีความสุข happy ดีนะแต่ว่าเรื่องราวของปิโยมอนนะครับมันต้องเจ็บปวดตรงที่ว่าเขาได้เจอกับเมอร์คิวริมอนแล้วก็เมอร์คิวริมอนเนี่ยจัดการกับปิโยมอนไปนะครับจนปิโยมอนกลับเป็นไข่แล้วจิกะเนี่ยก็มีความรู้สึกเจ็บปวดมากเลยว่าทำไมมนุษย์กับดิจิมอนต้องต่อสู้กันด้วยมนุษย์กับดิจิมอนอยู่ร่วมกันไม่ได้เหรอมาซารุเองก็เริ่มตั้งคำถามแล้วหนึ่งคือว่าเขาเจอกับเมอร์คิวริมอนแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วน้องสาวของเขาเนี่ยเจ็บปวดกับการที่ต้องสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปแล้วตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันแล้วก็พอปิโยมอนกลับเป็นไข่กลับไปอยู่ที่โลกดิจิตอลเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการกลับมาต่อสู้กับพวกมาซารุอีกทีหนึ่งโดยที่แบบตัวเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับเหมือนมีความแบบโมโห ตามเรียกร้องหาจิกะอะไรพวกเนี้ยพวกมาซารุก็ต้องไปต่อสู้โดยที่ว่าจิกะเองก็จำได้ว่าอันเนี้ยคือปิโยมอนเพื่อนของจิกะนั่นเองนะแต่ว่าทุกคนเองก็ต้องต่อสู้เพราะไม่งั้นเนี่ยการูดามอนนะครับที่พัฒนาร่างมาจากปิโยมอนตัวเนี้ยมันจะทำลายโลกมนุษย์ซะอย่างนั้นเลยทีนี้เนี่ยการต่อสู้ก็ต้องเริ่มขึ้นก่อนที่มาซารุนะครับจะเริ่มต่อสู้กับการูดามอนเขาได้เจอกับคุณยูชิมะครับผมคุณยูชิมะเนี่ยก็มีการบอกนะครับว่ามาซารุนายอย่าลืมสิ่งสำคัญของนายสิ่งที่นายมีอยู่เนี่ยคือความแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าความแข็งแกร่งมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างตัวมาซารุเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตระหนักถึงคำพูดของคุณยูชิมะขนาดนั้นหรอกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใช้พลังในการที่จะเล่นงานศัตรูเท่านั้นก็คิดได้แค่นี้นะครับแต่ว่าพอถึงการต่อสู้จริงๆแล้วเนี่ยจิกะก็เจ็บปวดนะครับกับการที่ดิจิมอนของพี่ๆต้องมาต่อสู้กับการูดามอนซึ่งเดิมทีเคยเป็นปิโยมอนเพื่อนรักของตัวเองอย่างเงี้ยจิกะก็มีความโศกเศร้าแล้วมาซารุเองเนี่ยก็สัมผัสความโศกเศร้าของจิกะตรงนี้ได้แล้วพอมาซารุสัมผัสความเจ็บปวดของจิกะได้ปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะเอายังไงกับการต่อสู้ครั้งนี้ดีจะสู้ดีหรือไม่สู้ดีแต่สุดท้ายแล้วมาซารุเองเนี่ยเขาก็เลือกได้นะครับว่าเขาจะต้องปกป้องเพื่อนพ้องของเขาจะต้องปกป้องน้องสาวของเขาเขาก็เลยตัดสินใจที่จะจัดการกับการูดามอนและความรู้สึกนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่ทำให้อากุมอนกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้ของมาซารุนะผมขอเรียกว่าความรู้สึกอยากปกป้องคนที่สำคัญของตัวเองกันละกันนะครับการกำเนิดของไรส์เกมอนในครั้งนี้ไรส์เกมอนก็เข้าต่อสู้กับการูดามอนจนสามารถเอาชนะมาได้นั่นแหละครับพอเอาชนะมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยจิกะเองก็โอเคขอบคุณพี่ชายนะที่ช่วยหยุดการูดามอนให้เพราะว่าการูดามอนคือแบบคลั่งเจ็บปวดเรียกหาจิกะแต่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องทำลายเมืองนู่นนี่นั่นไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จิกะก็รู้ว่าปิโยมอนไม่ได้อยากทำนะครับแล้วมาซารุเองเนี่ยก็ช่วยจัดการตรงนี้ให้แม้ว่าจะต้องทำให้จิกะต้องเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งแต่จิกะก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ถือโทษโกรธพี่ชายแล้วก็บอกปิโยมอนที่อยู่ในดิจิตามะว่าคราวนี้เธอก็ไม่ต้องมีความทรงจำที่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นการแปลงร่างครั้งแรกที่เป็นร่างสมบูรณ์ของมาซารุเลยตัวที่2นะครับก็คือกาโอมอนแปลงร่างเป็นมักกาโอกามอนครับซึ่งกาโอมอนก็เป็นดิจิมอนคู่หูของโทมะการแปลงร่างครั้งนี้เกิดขึ้นที่ Digital World นะครับหลังจากที่จบศึกกับการูดามอนไปแล้วเนี่ยมันก็มีเวลาช่วงหนึ่งที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าไปที่โลก Digital World เพื่อที่จะได้ไปเจอกับเมอร์คิวรีมอนไปพูดคุยไปต่อสู้อะไรกันให้รู้เรื่องไปทั้ง3คนหลักนะครับมาซารุโทมะแล้วก็โยชิโนะเนี่ยก็ออกเดินทางไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการเดินทางครั้งนี้ก็บอกเลยว่าไม่ง่ายนะเพราะว่ามันมีการไปเจอกับดิจิมอนตัวนู้นไปเจอกับดิจิมอนตัวนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีอิคุโตะอีกนะครับผมอิคุโตะเนี่ยคือเป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับการเลี้ยงดูจากดิจิมอนมาตัวเองก็รู้สึกว่าเป็นดิจิมอนเหมือนกันตัวเองคือดิจิมอนนะแม้ว่ารูปร่างจะเป็นมนุษย์เขาเนี่ยเกลียดชังมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เนี่ยทำให้โลกดิจิตอลต้องเจอกับอันตรายอิคุโตะเองมี mindset อย่างนี้นะครับก็เลยต้องเข้ามาเป็นศัตรูกับพวกมาซารุณตรงนั้นก่อนแต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่พวกมาซารุเนี่ยเดินทางไปยังแบบรังของเมทัลแฟนโทมอนนะครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้ ได้เจอกับโดคุกุมอนไอโดคุกุมอนเนี่ยมันก็จับตัวพวกมาซารุไว้หมดเลยนะครับและทีนี้เนี่ยเมทัลแฟนโทมอนมันก็ใช้เคียวของมันซึ่งเคียวของมันเนี่ยมีอำนาจในการที่จะดูความทรงจำแล้วก็ดูดกลืนความฝันดูดกลืนความดีงามความสุขในจิตใจของคนที่โดนคำสาปของมันเข้าไปนะครับแล้วพอมนุษย์เนี่ยสูญเสียจิตใจตรงนี้ไปปุ๊บก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับในความหมายคือแบบอาจจะไม่มีจิตใจไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่สูญเสียความเป็นตัวเองไปอะไรแบบนั้นตัวมาซารุเองก็โดนคำสาปนี้เข้าเล่นงานนะครับแบบว่าเฮ้ยอยากปกป้องจิกะแต่ว่าปกป้องไม่ได้โดนนูเมมอนเล่นงานซะอย่างนั้นเลยโยชิโนะเองก็โดนนะครับผมแล้วก็โดนคำสาปเข้าไปแต่ว่าโยชิโนะเนี่ยยังไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีนะครับในแง่ของความทรงจำที่ทำให้โยชิโนะเจ็บปวดแต่ว่าความทรงจำที่เมทัลแฟนโทมอนมันเล่นกับโทมะเล่นกับมาซารุเล่นกับโยชิโนะตรงเนี้ยมันทำให้โทมะนะครับนึกถึงความทรงจำของแม่ซึ่งโทมะเนี่ยครับต้องเล่าอดีตก่อนว่าโทมะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกครึ่งนะครับคุณแม่เนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นซึ่งพอคุณแม่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วคุณพ่อเป็นคนออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของครอบครัวที่เข้ากันไม่ค่อยได้ด้วยนะครับระหว่างฝั่งแม่ฝั่งพ่ออย่างนี้ใช่ไหมซึ่งโทมัสเองเนี่ยเขาก็ไม่ชอบพ่อของเขานะครับแต่ว่าเขาอะรักแม่ของเขามากอดีตของเขาคือเขาอะออกไปเดินเล่นเทศกาลกับคุณแม่แต่ว่าระหว่างที่ไปเนี่ยไปเจอกับอุบัติเหตุรถบรรทุกครับซึ่งอุบัติเหตุเนี้ยทำให้แม่ของโทมัสต้องตายไปใช่ไหมและทีนี้เนี่ยไอเมทัลแฟนโทมอนมันก็เอาอดีตตรงเนี้ยมาขยี้ให้กับโทมัสครับว่านี่ไงแกดูซิว่าแม่ของแกต้องตายไปแล้วแกกลับมาในอดีตอย่างเงี้ยแกสามารถช่วยแม่แกได้ไหมล่ะนะครับก็มีการแบบเยาะเย้ยโทมัสแล้วโทมัสเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบหยุดคุณแม่ของเขาไม่ให้ไปเทศกาลแบบคือพยายามจะเปลี่ยนอดีตว่างั้นเถอะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำได้ครับผมโทมัสทำไม่ได้แล้วก็ได้เพียงแค่เดินดูแม่กับตัวเองในอดีตเนี่ยเดินไปแล้วก็รอที่จะโดนรถบรรทุกนะครับถึงขนาดที่ว่ารถบรรทุกวิ่งมาแล้วเนี่ยโทมัสถึงขั้นที่บอกว่ารถบรรทุกหยุดเดี๋ยวนี้นะครับผมซึ่งมันก็หยุดไม่ได้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามอดีตที่โทมัสเคยได้ประสบมานะครับซึ่งตัวเองเคยมีอดีตที่เป็นแบบเด็กอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ต้องมาสูญเสียไปต่อหน้าต่อตาเลยนะใช้คำนี้นะครับผมซึ่งโทมัสเองก็คงเจ็บปวดแต่ว่าความเจ็บปวดตรงเนี้ยมันก็คงเป็นสิ่งที่โทมัสเก็บกั้นในใจมาแล้วเขาก็โมโหกับการที่ว่าเมทัลแฟนโทมอนมันเอาอดีตตรงเนี้ยมาเล่นงานเขานะครับตัวโทมัสเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้ของแฟนโทมอนมันยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาดซึ่งของโทมัสผมขอเรียกว่าความทรงจำที่มีต่อคุณแม่ซึ่งมันก็เป็นความสุขในช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาเด็กของโทมัสและความรู้สึกนี้มันก็ทำให้โทมัสสามารถทำให้กาโอมอนกลายเป็นมักเกากามอนได้นั่นเองครับแล้วมักเกากามอนตัวนี้ก็ช่วยเหลือทุกคนได้สำเร็จแล้วก็จัดการเมทัลแฟนโทมอนจนอยู่หมัดนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นการแปลงร่างนะครับครั้งแรกของมักเกากามอนไปซึ่งโทมัสบอกได้เลยว่าเป็นพระรองที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะว่าเขาอะดูเก่งนะครับแล้วก็ดูมีมิติของอดีตที่เจ็บปวดใช่ไหมมีปมกับคุณพ่ออย่างเงี้ยคือ ตัวละครที่เก่งแล้วเนี่ยเขามีปมอะไรที่มันแบบน่าคุยน่าเล่าน่าค้นหาอะไรแบบนี้ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์นะครับอย่างมาซารุเองเนี่ยก็ใช่เขาเป็นพระเอกที่แบบดูเก่งไปซะทุกเรื่องเลยแต่ว่าเขาก็มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเขาไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาต้องปกป้องอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสุดท้ายแล้วก็เป็นแค่คนอ่อนแอคนหนึ่งแต่ว่ามาซารุก็ได้เจอนะครับสิ่งที่อยากปกป้องความรู้สึกอยากจะปกป้องคนสำคัญโทมัสก็ได้เจอกับความรู้สึกที่ว่าเขาไม่เคยสูญเสียความทรงจำที่มีกับคุณแม่ไปเลยซึ่งความรู้สึกนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้พระเอกและพระรองคู่นี้เขาสามารถที่จะทำให้ดิจิมอนของเขากลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้นะครับทีนี้เนี่ยถ้ามาพูดถึงโยชิโนะบ้างนะครับผมโยชิโนะเนี่ยเขาเป็นนางเอกของเรื่องนะครับที่มีดิจิมอนคู่หูเป็นลารามอนครับผมซึ่งการได้เจอกับลารามอนเนี่ยโยชิโนะได้เจอกับลารามอนโดยที่ว่าโยชิโนะเขามีการเล่นเพลงร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วลารามอนก็มีการปรากฏมาโดยที่อันเนี้ยเป็นความทรงจำของโยชิโนะกับลารามอนแต่ความทรงจำอีกอันนึงของโยชิโนะที่มีครับที่ถูกขุดขึ้นในตอนที่เมทัลแฟนโทมอนมาเล่นงานทั้ง3คนนี้เนาะก็คือว่าโยชิโนะเนี่ยเขาเคยจะเหมือนกับไปประกวดเปียโนนะครับแต่ว่าการประกวดเปียโนครั้งนั้นโยชิโนะทำได้ไม่ดีเลยก็คือแบบไม่กล้าเล่นนะครับซึ่งปมของเด็กน้อยๆคนนึงที่จะไปประกวดแข่งขันเปียโนแล้วก็อยู่ๆกลัวขึ้นมาไม่สามารถเล่นได้อันนี้ผมก็เคยเห็นในอนิเมะอยู่หลายๆเรื่องเหมือนกันโยชิโนะเองก็เป็นเด็กคนนึงที่เจอประสบการณ์แบบนี้ครับผมคือไม่สามารถเล่นเปียโนได้พอเล่นเปียโนไม่ได้ปุ๊บอับอายนู่นนี่นั่นก็เลยมีการแบบเกลียดเปียโนเป็นต้นไปนะครับแล้วผมจะบอกว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้ครับผมมันก็ฝังใจเหมือนกันนะโยชิโนะเองครับเขาเป็นคนเก่งนะครับแต่ว่าเวลาโทมะชมอย่างเงี้ยว่าเขามีความเป็นผู้นำนะมีพรสวรรค์นะปุ๊บเนี่ยโยชิโนะเขาจะนึกถึงปมอดีตตรงนี้ครับผมว่าเขาอะไม่ใช่คนที่มีความสวรรค์อะไรเป็นแค่คนขี้กลัวขี้ขลาดคนนึงเท่านั้นเองก็คือมีการแบกความรู้สึกตรงนี้ไว้นะครับพอแบกความรู้สึกตรงนี้ไว้ปุ๊บเนี่ยตัวเองก็จะรู้สึกว่าเป็นปมในใจผมจะบอกว่าเวลาที่เรามีปมอะไรมีคำพูดอะไรที่มันแบบฝังใจเราอยู่ตอนเด็กๆแม้ว่าจะเป็นคำที่ดูแบบไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่เลยนะแต่บางคำอะครับมันก็เป็นคำที่ทำให้เรากลายเป็นตัวตนที่เป็นอยู่ณปัจจุบันได้เหมือนกันซึ่งโยชิโนะเองก็เป็นแบบนั้นครับผมเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาแบบไร้ความสามารถไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วมีคนมาชมเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่สามารถเปิดรับความรู้สึกตรงนั้นได้แล้วความรู้สึกเนี้ยมันก็ทำให้โยชิโนะแบบเจ็บปวดอยู่กับตัวเองนะครับจนในการแปลงร่างสมบูรณ์ของลารามอนก็มาถึงนะโยชิโนะเนี่ยสามารถนึกถึงอดีตตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเห็นว่าอดีตอันนึงที่สวยงามเลยก็คือการได้เจอกับลารามอนดิจิมอนคู่หูของตัวเองนะครับแล้วก็ลารามอนก็มีการบอกนะครับโทมัสก็มีการบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครทิ้งโยชิโนะไปและโยชิโนะเองไม่ได้อยู่คนเดียว พอโยชิโนะเห็นความสำคัญของลารามอนเห็นความสำคัญของพวกพ้องทุกคนโยชิโนะก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะก้าวข้ามความกลัวในอดีตได้แล้วนะครับพอก้าวข้ามความกลัวในอดีตได้ปุ๊บก็สามารถทำให้ลารามอนพัฒนาร่างกลายเป็นไลลามอนได้สำเร็จนะครับซึ่งศัตรูที่ต่อสู้กันในครั้งนั้นก็คือจะเป็นแบบพวกดิจิมอนที่โกซูมอนนะครับโกซูมอนซึ่งเป็นลูกน้องของเมอร์คิวริมอนเนี่ยสรรหามาให้นะครับซึ่งตอนนั้นก็คือจะเป็นแมมมอน การต่อสู้กับแมมมอนในครั้งนั้นก็คือไลลามอนก็สามารถเอาชนะแมมมอนได้ครับผมตัวแมมมอนเนี่ยไม่ได้มี story อะไรให้เราแบบพูดถึงเยอะนะครับเขาก็แค่เป็นดิจิมอนบ้าๆบอๆตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มาต่อสู้นะครับแล้วก็สร้างความลำบากให้กับพวกพระเอกนิดนึงเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นร่างสมบูรณ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็หลังจากที่โยชิโนะนั่นแหละครับสามารถทำให้ไลลามอนถือกำเนิดไปได้เสร็จปุ๊บก็จัดการแมมมอนไปได้สำเร็จนั่นเองการแปลงร่างสมบูรณ์ของคนที่4นะครับผมก็คืออิคุโตะนั่นเองครับอิคุโตะเนี่ยเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่เขาอาศัยอยู่ที่โลกดิจิตอลโดนดิจิมอนเก็บมาเลี้ยงนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาที่โลกดิจิตอลนี่แหละการแปลงร่างสมบูรณ์ของอิคุโตะเนี่ยครับผมมันเกิดจากตอนที่ว่าเมอร์คิวริมอนซึ่งผมขอใช้คำว่าเป็นเหมือนพ่อของอิคุโตะเนี่ยแหละครับมีการฝากฝังคำพูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าอิคุโตะเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเดิมทีแล้วครับอิคุโตะได้รับการปลูกฝังมาว่ามนุษย์เนี่ยบุกรุกโลกดิจิตอลนะครับแล้วก็ฆ่ายูคิดารุมอนซึ่งยูคิดารุมอนเป็นเหมือนแม่ของอิคุโตะครับพอเป็นเหมือนแม่ของอิคุโตะเสร็จปุ๊บเนี่ยอิคุโตะก็ต้องมีความเจ็บปวดเครียดแค้นใช่ไหมมนุษย์มาทำกับแม่ของเราอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเบอร์นี้แต่ว่าอิคุโตะเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเครียดแค้นมนุษย์แต่ว่าเขาเนี่ยค่อยๆมาเจอกับมาซารุโทมะโยชิโนะนะครับแล้วก็ค่อยๆซึมซับจิตใจของความเป็นมนุษย์ที่ดีนะครับต้องใช้คำนี้นะคือพอได้รู้ว่าเฮ้ยมนุษย์ดีๆมันก็มีอยู่นะอิคุโตะก็เริ่มมีการเปิดใจแล้วก็มีการพูดคุยกับเมอร์คิวริมอนเมอร์คิวริมอนเองเนี่ยก็ยังสับสนลังเลนะครับว่าจะให้อิคุโตะเนี่ยเขาเลือกทางไหนดีแต่ว่าในวาระสุดท้ายแล้วที่เมอร์คิวริมอนต้องตายไปก็ได้บอกกับอิคุโตะนะครับทิ้งคำพูดทิ้งท้ายไว้ว่าขอให้อิคุโตะเนี่ยมีชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์ที่มีจิตใจของดิจิมอนการทิ้งคำพูดนี้ไว้ก็ทำให้อิคุโตะเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วว่าเขาจะทำตามที่เมอร์คิวริมอนบอกนะครับแล้วก็ความรู้สึกนี้มันก็ทำให้อิคุโตะสามารถทำให้ฟาลโกมอนวิวัฒนาการกลายเป็นยาตะการามอนเพื่อต่อสู้กับศัตรูณตรงนั้นครับผมศัตรูณตรงนั้นคือศัตรูที่ฆ่าเมอร์คิวริมอนไปก็คือกิสมอนของคุราตะนั่นเองในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับและจากนั้นก็จะเป็นอีก story หนึ่งละที่ไอ้คุราตะเนี่ยมันทะเยอทะยานจัดนะครับพัฒนากิสมอนมาแล้วก็ต้องการบุกโลกดิจิตอลต้องการที่จะให้เบลเฟมอนฟื้นคืนชีพขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะมี story ตรงนั้นอีกแต่ว่าในระดับของอิคุโตะเนี่ยผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแหวกแนวในแง่ของความรู้สึกที่ต้องใช้ Digisoul Full Charge ในการที่จะทำให้ดิจิมอนของตัวเองกลายเป็นร่างสมบูรณ์อย่างทบทวนง่ายๆว่าของมาซารุคือความรู้สึกที่อยากปกป้องใช่ไหมความรู้สึกของโทมัสคือความทรงจำที่มีกับคุณแม่ส่วนโยชิโนะเองคือความกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวในอดีตอะไรเงี้ยแต่ว่าอิคุโตะก็คือเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าตัวเองจะต้องมีชีวิตอยู่ในฐานะของมนุษย์ที่มีจิตใจของดิจิมอนอย่างเงี้ยเหรอครับก็คือตั้งชื่อความรู้สึกยากจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมลองแชร์กันได้ว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่าควรจะตั้งชื่อความรู้สึกที่อิคุโตะเนี่ยสามารถทำให้ดิจิมอนของเขากลายเป็นร่างสมบูรณ์เนี่ยความรู้สึกนี้มันควรจะชื่อว่าความรู้สึกอะไรดีต่อไปคนสุดท้ายนะครับคนนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผมคือจิกะครับจิกะเป็นน้องสาวของมาซารุนะครับแล้วก็สามารถทำให้ปิโยมอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างสมบูรณ์ได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับผมภาคนี้เราจะได้เห็นว่าดิจิมอนบางตัวนะครับถ้าเขาจะแปลงร่างเขาไม่ได้ว้าแปลงร่างนะแต่ว่าเขาสามารถแปลงร่างข้ามขั้นได้ครับผม จากร่างเจริญวัยไปเป็นร่างสมบูรณ์เลย อย่าง 4 คนที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ก็คือมีแบบสามารถกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้ทันทีเลยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบ GO เกมอนแปลงร่างเป็นไรส์เกมอนนะครับอากุมอนสามารถแปลงร่างเป็นไรส์เกมอนได้โดยตรงจิกะเองก็สามารถทำให้ปิโยมอนเนี่ยพัฒนาร่างกลายเป็นการุดามอนได้โดยตรงเหมือนกันนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยร่างระหว่างกลางนะครับมันควรจะเป็นเบิร์ดดรามอนเนาะแต่ว่าของในภาค Saver ดันกลายเป็นอะควีรามอนซะอย่างนั้นเลยแต่จิกะเองครับครั้งหนึ่งเขาก็เคยใช้ความรู้สึกว่าอยากเป็นพลังให้กับปิโยมอนปิโยมอนอยากจะปกป้องเด็กๆเนาะดิจิมอนที่หลุดเข้ามาที่โลกมนุษย์ตอนนั้นก็คือว่าเป็นศึกที่ต่อสู้กับดูฟมอนปิโยมอนก็บอกว่าอยากปกป้องทุกคนจิกะบอกว่างั้นฉันจะเป็นพลังให้เธอเองความรู้สึกที่อยากจะให้ปิโยมอนได้ช่วยปกป้องทุกคน เป็นความรู้สึกที่คล้ายกับมาซารุเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเชิงเทคนิคกันแล้วกันเนาะแต่การแปลงร่างของปิโยมอนกลายเป็นการุดามอนส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่าคอยปกป้องดูแลพวกดิจิมอนเด็กๆที่อยู่ที่บ้านของจิกะนะตอนนั้นนะครับแล้วก็คอยพาจิกะไปที่นู่นไปที่นี่ก็จะเป็นหน้าที่แบบนั้นซะมากกว่านะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยดิจิมอนอย่างการุดามอนนะครับเขาก็ไม่ได้เป็น1ใน4ดิจิมอนตัวหลักแล้วกันนะครับที่สามารถแปลงเป็นร่างสุดยอดได้อีกทีหนึ่งเนาะก็เล่าให้ฟังกันได้ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าผมจะบอกว่ามีคนอื่นอีกนะครับผมอย่างซาซึมะใช่ไหมอย่างมิกิเมกุมิคุณยูชิมะเนี่ยเขาก็มีดิจิมอนคู่หูนะครับเขาก็สามารถทำให้ดิจิมอนของเขาเนี่ยกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้เหมือนกันแต่ว่า story การแปลงร่างสมบูรณ์ของพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้มีการเล่าว่าความรู้สึกไหนที่ทำให้ดิจิมอนของเขากลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีการเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่สามารถเอามาเล่าได้แล้วกันนะครับผมก็ให้รู้ว่าตัวหลักของเรื่องนี้สามารถทำให้ดิจิมอนคู่หูของเขากลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้ยังไงก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมมีข้อมูลเสริมนะครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับการแปลงร่างสมบูรณ์ของภาค Saver ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ